เออผมเป็นโรคปัสสาวะบ่อยเนี่ยกลางคืนมาเกือบ5 ปีแล้ว ตอนแรกเนี่ย คืนละ1-2 ครั้ง หลังๆเนี่ยมันเพิ่มมา5-6 ครั้งเลย ลำบากมากเลยอะช่วงที่เป็นหนักๆเนี่ย ปัสสาวะยากมากแสบขัดด้วยแล้วก็ปวดหน่วงที่ท้องน้อย หลายคืนเนี่ยผมกั้นไม่อยู่ แอบเลอะที่นอนกับกางเกงไปหมดเลย อายจริงๆเลยครับ ตอนเนี้ยไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แต่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ตลอด มันกระทบการใช้ชีวิตไปหมด ผมก็นึกว่าเนี่ยไปเป็นเพราะอายุมากขึ้นเลยกินยามาหลายตัวเพื่อบรรเทาอาการ แต่ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ หลังจากนั้นผมก็เลยลองไปหาหมอ หมอก็บอกว่าผมเป็นโรคปัสสาวะอักเสบระดับ3กระเพาะปัสสาวะบีบตัวเร็วเกินไป ผมก็กินยาที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัด อาการก็ดีขึ้นนะ แต่ผ่านไปสัก2-3 อาทิตย์โรคก็กลับมากำเริบอีก ผมก็ต้องกลับมาใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่อีกครั้ง คุณช่วยดูหน่อยสิครับ มียาดีๆอะไรบ้างที่ทำให้ผมหายขาดจากอาการแบบนี้ได้ ผมละเหนื่อยจริงๆเลยครับ
ยาปฏิชีวนะต้องขายตามใบสั่งแพทย์นะคะคุณลุง ลักษณะเฉพาะของยาคือมักจะมีผลข้างเคียง เช่น ง่วงนอน ท้องผูก ท้องเสีย หรือว่าปากแห้งนะคะ และไปมากไปกว่านั้นนะคะ ยาไม่ควรใช้เป็นเวลานาน เพราะอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุค่ะ ยังไม่รวมถึงการใช้ยาที่แพทย์สั่งจ่ายในระยะยาวด้วยนะคะ อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้คุณลุงติดยารักษาให้หายขาดได้ยากด้วยค่ะ
เออจริงด้วย มีหน้าล่ะผมถึงง่วงตลอดเวลาไปไหนมาไหนก็ง่วงหาวหาวนอน แถมอาทิตย์นี้ยังมีท้องผูกสลับกับท้องเสียอีก กลัวว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารซะเนี่ย อาการก็ไม่ดีขึ้นแถมไม่มีผลข้างเคียงอีก รู้สึกว่าสุขภาพแย่ลงทุกวัน หรือผมจะต้องไปผ่าตัดเพื่อถึงจะหายขาดได้
อาการของคุณลุงคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินค่ะ โรคนี้ทำให้ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะมีกลิ่นและสีเข้มขึ้นค่ะ แต่อาการยังไม่ร้ายแรงถึงขั้นเป็นมะเร็งนะคะ ไม่ต้องไปผ่าตัดหรอกค่ะ ยิ่งผู้ป่วยหลังผ่าตัดมักจะมีภาวะแทรกซ้อน เช่น ติดเชื้อหลังผ่าตัด เลือดออก สุขภาพและภูมิต้านทานลดลงด้วยค่ะ
เอองั้นอาการผมเนี่ยจะมีทางแก้บ้างไหมครับ ทั้งยากินทั้งผ่าตัดก็ไม่ได้ผลแล้วตอนนี้
สำหรับอาการที่คุณลุงกำลังเผชิญอยู่นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่อ่อนโยนต่อร่างกายใช้ได้ทุกวันแทนการใช้ยาค่ะ
เออเนอะ ผมก็ชอบผลิตภัณฑ์สมุนไพรอยู่แล้วเคยมีคนแนะนำผมมาบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยเห็นผลเลย หรือเห็นผลก็แค่ช่วงสั้นๆแล้วก็กลับมาเป็นอีก ลำบากจริงๆเลยครับ
หนูขอแนะนำผลิตภัณฑ์ O NEO นะคะ ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดของร้านเลยค่ะ O NEO เป็นผลิตภัณฑ์ที่ร้านขายยาและผู้เชี่ยวชาญหลายท่านแนะนำลูกค้าที่มีอาการเหมือนคุณลุง ที่มาถามหาผลิตภัณฑ์นี้โดยเฉพาะเลยค่ะ หลังจากที่ใช้หมดแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ นี่คือทางออกอันดับหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาของคุณลุงได้ ผลิตภัณฑ์นี้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสุดจากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศแถบยุโรปที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนายาและก็สุขภาพด้วย ส่วนประกอบที่เหนือกว่าผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในท้องตลาด คือสารสกัดจากฟีนอลิก ในฟักทอง PEPO ซึ่งเป็นสายพันธุ์ฟักทองที่มีปริมาณฟีนอลิกสูงที่สุดในโลก ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ช่วยลดการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ ถั่วงอกยังช่วยเรื่องปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน รักษาความสมดุลของกระเพาะปัสสาวะและกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานในระยะยาว ซึ่งช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน โดยไม่ต้องกังวลว่าจะกลับมาเป็นซ้ำเลยค่ะ ส่วนประกอบเหล่านี้นำเข้าจากสเปนและโปแลนด์ รับประกันมาตรฐานคุณภาพที่เข้มงวด ปลอดภัยสำหรับทุกคน คุณลุงวางใจได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนประกอบของถั่งเช่าที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง บลูเบอร์รี่ มะเขือเทศ ช่วยป้องกันเซลล์ทางเดินปัสสาวะ สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินที่มีอยู่ในผลไม้ทั้งสองชนิดนี้ด้วย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านแบคทีเรีย และปรับปรุงการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะที่คุณลุงเป็นอยู่ด้วยค่ะ O NEO รับประกันว่าจะจำกัดความผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะได้หมดจด รักษาสมดุลของกระเพาะปัสสาวะในระยะยาว ไม่กลับมาเป็นซ้ำอีกในเวลานานค่ะ
วัตถุดิบเนี่ยนำเข้ามาจากยุโรปผมก็ค่อนข้างชอบนะแล้วก็สบายใจด้วย ผมมีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงกับเบาหวาน แบบนี้ผมทานได้ไหมครับ แล้วทานไปนานๆเนี่ยจะมีผลต่อตับไตไหมครับ
ผลิตภัณฑ์ O NEO ได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะชั้นนำ และได้รับการรับรองจาก FDA ประเทศไทยค่ะ ยาสมุนไพรที่รักษาอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนด้วยฟักทองและถั่วงอก ได้รับการวิจัยและพัฒนาสารสกัดที่มีความบริสุทธิ์สูงสุด รับประกันการดูดซึมได้สูงกว่าผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในท้องตลาดถึง 15 เท่า จึงให้ผลรวดเร็วเหนือชั้น มีส่วนประกอบอื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยรักษาอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน และปัสสาวะขัดได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ O NEO รับประกันส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% ค่ะ เลยอ่อนโยนอย่างยิ่งและสามารถใช้ได้เป็นเวลานานนะคะ คุณลุงไม่ต้องกังวลนะคะ มีประสบการณ์การขายยามากกว่า 10 ปี เราเจอโรคนี้บ่อยๆค่ะ หลายกรณีร้ายแรงกว่าของคุณลุงเลยค่ะ เสียเงินเยอะแต่ก็ยังกลับมาเป็นซ้ำค่ะ แต่หลังจากผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ใช้ O NEO ดีขึ้นมากเลยค่ะ ลดจำนวนครั้งที่ปัสสาวะตอนกลางคืนและแทบไม่เป็นซ้ำนะคะ
อืม หลังจากหนูแนะนำมาเนี่ยก็รู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นยังไง อย่างนั้นเอามาสักหนึ่งคอร์สแล้วกันมาลองใช้ดูก่อน
ได้ค่ะ การรักษา 1 คอร์สในเวลา 1 เดือนเป็นเวลา 4 กระปุกนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 3 แถม 1 เพื่อช่วยผู้ป่วยลดค่ารักษาและใช้ได้ครบตามคอร์สการรักษาที่แนะนำด้วยค่ะ ทานทุกวันนะคะ 2 เม็ดในตอนเช้า แล้วก็ 2 เม็ดในตอนเย็น แคปซูลขนาดเล็กพกพาสะดวกไปได้ทุกที่ ใช้ง่ายมากเลยค่ะ ขนาดใช้ให้ลดแอลกอฮอล์ เบียร์ บุหรี่ กาแฟ อาหารรสเผ็ดร้อน อาหารมันๆ หรืออาหารที่มีรสเค็มเกินไปนะคะ ร่วมกับวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพจะได้ผลดีที่สุดค่ะ
อืม ดีมากเลย ลุงอ่ะใช้ชีวิตกับอาการปัสสาวะบ่อยๆกลางคืนแล้วก็เล็ดเนี่ย ทำให้ชีวิตลุงแย่มากเลย ทำไมเพิ่งจะรู้นะว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากขนาดนี้ ช่วยแพ็คมาให้ลุงนะสี่กระปุกเลย
นี่ค่ะ คุณลุงปฏิบัติตามคำแนะนำของเราจะดีขึ้นเลยนะคะ ขอให้คุณลุงมีสุขภาพที่ดีขึ้นเร็วๆนะคะ ด้วย O NEO ค่ะ